นี่ละแม่ลักษณะกะบ่เฒ่ายังบ่แก่ปานใด เบ้าผู้ใดสนใจให้ยกมือเลยสู่ขอรับรองว่าได้สมใจทุกอย่างไปลำใสกะสร้างบ่คือจังบ้านนี้ตามใดเที่ยวดู บ้านเฮานี่แม่ตูมาฮอดกะดีดีดอกแม่ใหญ่มีไม่ตีสัมพันธ์ต่อกันไหมมองสังคมสูงสาสำนานลำกะบ่ดาผิดสัญญากะบ่เขียวมาแล้วกะว่าดีบ้านใดเป็นจังสีหมอลำให้เกรงใจมักแนวใดสัตว์ถ้าสิแต่งตามใจตันพญาลงหานขอนำซ้ำเติมสิบ่ลืมดอกตันเจ้าบ้านเพิ่นขอตาเว้นขึ้นพ่อโลตาเว้นขึ้นพ่อโลพุละพ่อยำลาเรื่องสัญญงสัญญาว่ากันสามทุ่มไปจนถึงตีห้าเวลาใกล้สว่างเหตุตามใจละผู้จ้างกันเบาคองกันบ้านจังหนึ่งว่าสันบาเดินดาคือหมาว่ามันผิดสัญญาเลิกลำเศร้าจางเดี๋ยวนี้ไกลสามทุ่มผิดสัญญาหูบ่แม่นเอาขี่ตีจางเสียงห้องสัวแซวมากะมาหอดแล้วยังเสทวงเวลาบอกมันมาไว้ไว้อะไรลงมาอ่านคนหลายเมืองหลายบ้านมาคองถ่าอยู่สีกันอยู่ที่โสสั่งบ่ลงจากบ้านมาหันให้เพิ่นเห็นเว้าจังสีมันบ่แม่นเว้าเล่นคือคนขาดการศึกษาเพราะว่าปัญญาชนเพิ่นเจริญหมดแล้วให้ระวังความบ่อย่าใจเบาเว้าถอยบ่แม่นเด็กเล็กหน่อยไปอมโปรากันบ้านใดเป็นจังสันบ่อยากโอพ่อความแต่ยันเสียกองบุญส่วนสัทธาสร้างผู้เพื่อนำไปจ้างมาลำมาแอวอดสาลำให้แล้วซ้ำแจงจังนี้จังนี้ซ้ำแจงจังนี้ หมอลำผู้ใส่ก่อยไปใส่ล่ะ มาเด้อบัดนี้